ผมส่งให้อาคิ dunk เลยนะครับ ผมนำแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก 13 วินาทีนะครับผมเขาจะชู้ตทำไม่ตายเข้าไหม ไม่เข้านะครับ แต่ rebound ได้ส่งให้อีกรอบเข้าไหม โอ้ เข้า GaoGame สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเรานะครับกับใครไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้มารีวิวเกม SLAM DUNK MOBILE อีกแล้วนะครับสุดฮิตตอนนี้กำลังฮิตโด่งดังทั่วประเทศเลยครับใครๆก็เล่นกันลูกเล็กเด็กแรงลุงป้านะลุงป้าเจ้าปู่ ตาสีตาสาตามีตามั่งโอ้ยยายสอนยายสีอะไรก็เล่นหมดโอ้ไม่รู้จะใครจะปรารถนาอะไรยังไงแล้วนะ <laughs> วันนี้มาพบกับ ช่วงใหม่ของเราครับนั่นก็คือตามติดชีวิตเซนโดสายฟรีนะครับเหมือนตามดูหลินปิงมีเพนด้าหรือเปล่าครับผมตอนนี้เซนโดของผมนะครับอัพท่าที่3ได้แล้วนะครับโอ้โหดีใจมากไม่รู้จะดีใจยังไงนะครับท่าที่3ผมจะอัพได้ 3,000 เพชรนะครับเท่ากับว่าผมมี3 skill แล้วใช้เพชรไปหมดทั้งสิ้น 9,000 เพชรนั่นเองครับโอ้โห เยอะนะครับเนี่ยนะครับตอนนี้ผมอัพพรสวรรค์ไปถึง 52% แล้วนั่นหมายความว่าผมอัพไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับว่า skill ที่3ที่ผมอัพมานั้นเป็น skill อะไรครับและใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ skill ที่3ที่ผมอัพมานั่นก็คือครับ skill นี้เลยครับผม skill ร่างมายาแท้ลวงนะครับปกติแยกเงามายาเนี่ยครับมันจะไป ขวาแล้วก็วกมาซ้ายใช่ไหมครับแต่ท่านี้ level up ขึ้นนะครับดูให้มันยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนั่นก็คือ หลอกไปทางขวามาทางซ้ายแล้วก็ back มาทางขวาอีกทีหนึ่งครับดูตามรูปเลยครับไปทางแกล้งจะไปทางขวาแล้วก็วกมาทางซ้ายแล้วก็หายตัวไปทางขวาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหผมว่าน่าจะงงต่อคู่ต่อสู้ดีไม่ดีก็คนใช้ก็งงเองนะครับผม ไม่ใช่อะไรครับที่อัพท่านี้เพราะว่าผมอัพไปแล้วนะครับสายวงในนั่นก็คือนี่ครับผมอัพ double layup ไปแล้วแล้วก็อัพสายวงนอกอย่าง แฝกมายา fadeaway นะครับผมมีท่าวงนอกและวงในแล้วท่าที่3ผมเลยอยากได้ท่าหลอกเข้ามาช่วยนะครับมันอาจจะส่งผลให้เรานะครับหลอกล่อได้ดียิ่งขึ้นและช่วยในการทำแต้มนะครับผมเดี๋ยวไปดูในโหมดฝึกนะครับว่าท่านี้ใช้ยังไงครับแล้วจะใช้คอมโบต่อกับท่าอื่นในการทำแต้มยังไงครับไปติดตามรับชมในโหมดฝึกอิสระได้เลยครับผม โอเคครับมาดูในโหมดฝึกได้เลยนะครับผมถ้า แหวกมายา2 step นะครับเวลากดก็ไม่มีอะไรครับเปลี่ยนเป็นโหมด forward นะครับแล้วก็กดปุ่มเลี้ยงแหวกมายาแค่นั้นเองครับมันก็จะใช้ของมันอัตโนมัตินะครับจากปกติถ้าแหวกมายาไม่ได้ up skill เนี่ยมันจะเป็นแหวกไปทางขวาแล้วก็มาทางซ้ายแค่นั้นจบครับแต่ถ้าเรา up skill ไปแล้วนะครับมันจะแหวก2ชั้นไปทางขวาซ้ายแล้วก็หายตัวไปทางขวาอีกรอบหนึ่งครับดูกันอีกทีครับกดเฉยๆไม่ต้องกดย้ำนะครับ2ครั้งกดแค่ครั้งเดียวครับ นี่ครับมันก็จะใช้ให้เลยนะครับผม แค่นี้เอง บางคนเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมเนี่ยไม่อัพ ท่าบุกให้มันต่อเนื่องไปเลยนะครับเพราะว่าผมมีท่าบุก2ท่าแล้วทั้งท่าที่บุกเข้าวงในนั่นคือ layup double cut อย่างนี้นะครับแล้วก็ท่าแหวกมายา jump shoot นะครับ fadeaway นี่ครับ เนี่ยผมมี2ท่านี้แล้วนะครับผมจึงอยากได้ท่าที่มันเอาไว้นะครับหลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบุกให้มากขึ้นนั่นเองครับให้มันดูหลากหลายนั่นเองครับเวลาจะใช้นะครับ combo ของแหวกมายา2ชั้นแล้วก็ layup เนี่ยก็ปกติครับเพียงแต่ว่าปกติเราใช้2 step ใช่ไหมครับซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายแต่นี่มันจะมาขวาทีนึงแล้วก็ดู step ให้ดีนะครับเวลากดใช้ก็แหวกมายาปกตินี่ครับแล้วก็กด layup นี่ครับ นี่ครับนี่จะ layup ธรรมดาหรือ double cut ก็ได้นะครับกดแหวกมายา แล้วก็กด layup ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับหรือแหวกมายาแล้วก็ fadeaway jump shoot นี่ไม่นี่ครับผมเมื่อกี้อาจจะเข้าใกล้เกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับโดยปกติเนี่ยถ้าเราไม่อัพ ถ้าแหวกมายาเนี่ยแพ้ลวงเนี่ยมันจะไป ปกติมันจะไปอย่างนี้ หลอกมาทางขวาแล้วก็ กลับมาทางซ้ายแล้วก็ fade ถอยหลังมาตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอัพแล้วมันจะเกิดอีก step หนึ่ง หลอกขวามาซ้ายแล้วก็มาตรงกลางอีกทีแล้วก็ fade นะครับมันทำให้ศัตรูเนี่ย อาจจะงงได้และรับมือเรายากมากขึ้นครับลองดูอีกทีครับผม นี่ครับนี่ครับเห็นไหมมันจะกลับมาตรงกลางอีกทีนะครับ อาจจะทำให้คู่ต่อสู้งงได้ครับถ้าเราบุกตรงกลางล่ะดูซิมันจะแหวกไปไหน นี่ครับก็จะแหวกมาทางขวาอีกทีครับ เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มคู่ต่อสู้เข้ามาครับว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้จริงไหมนะครับเพิ่มมาแล้ว ลองแหวกมายาแล้วก็ layup ดูก่อนครับ นี่ครับผม ไป ชูดอีกแล้ว ทำไมแหวกมายา double cut ดู นี่ครับเฟิบเฟิบโอ้โดนบล็อกซะได้ ว้า เอาไหมปึ๊บ เจ้าทำให้ข้าเสียหน้ามิจี้ เอาไหมปึ๊บนี่ครับผมนี่ เหมือนมันรู้นะครับว่าเจ้าของช่องจะเสียหน้ามันรีบปล่อยให้ชูดลงเลยอ่ะมาดูแหวกมายาแล้วก็ fade away ครับผมดูนี่ครับ นี่ครับ ลงได้เลย ว้านะครับผม โอเคครับการใช้งานก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ combo ครับ combo มีอยู่3อันที่ผมจะใช้ปกติในการ ผสมผสานกับแหวกมายานะครับอันที่1ก็คือแหวก layup ธรรมดานั่นเองครับ นี่ครับ อันนี้เป็น layup double cut นะครับ แล้วก็อันที่1นะครับแหวกธรรมดาแหวกมายาแล้วก็ layup นี่ครับ นะครับอันที่2นะครับเดี๋ยวแย่งบอลก่อนอันที่2แหวกมายาแล้วก็ layup 2จังหวะนั่นเองครับหรือ double cut ครับ นี่ครับ นี่แค่นั้นเองนะครับผม เอ้ยแล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวขอแยกบอลมาก่อนจะบ้าเอ้ยอันที่3นะครับสุดท้ายแล้วก็คือแหวกมายาแล้วก็ถอยหลัง fade away นั่นเองครับนี่ครับ แค่นี้เองครับ3อันที่ใช้ร่วมกับท่านี้นะครับผม ส่วนอีกอันนึงในโหมด forward นะครับโหมด forward ก็คือโหมดนี้นะครับ โหมดการ์ดสิครับโหมดการ์ดเวลาเรา jump shoot เนี่ย ปกติเราจะ jump shoot แบบปกติตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมนะครับอาจจะมี trick นิดหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้คู่ต่อสู้จับตัวยากเนี่ยก็ให้กดถอยหลัง fade away ไปได้เลยครับ นี่ ไอ้ เจ้าบ้า ฉันให้บอลแล้วมานะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแต่ต้องใช้เวลาที่เราโล่งนิดหน่อยนะครับศัตรูอยู่ไกลๆอ่ะ อย่างนี้มันตามติดนะครับปกติเวลาผมเล่นในแรงนะครับเวลาเรา สมมติมิจี้อยู่กลางป้อมเงี้ยอยู่กลางใต้แป้นเงี้ยแล้วผมอยู่ช่วงเนี้ยไม่ติดขนาดนี้ครับจากที่ผมชูตธรรมดาเนี่ยก็กด fade away ดีกว่านะครับมันจะถอยหลังชูตนะครับโอกาสที่เขาจะวิ่งมาตามบล็อกเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะช้านะครับเราชูตไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ท่าที่3ที่ผมอัพมานะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมครับในแรงจริงครับว่าท่านี้จะใช้ประโยชน์มากน้อยได้แค่ไหนครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ โอเคครับมาดูในแรงได้เลยครับกับรายการใหม่ของเรานะครับตามติดชีวิตเซนโดสายฟรี EP 3 นั่นเองครับที่ผมก็จะมีอาคางินะครับเซนโดแล้วก็มิยางิของเขาก็จะมี ชิโอซากิมิซึอิแล้วก็ซากุนางินะครับผมเขาเน้นชูดนะครับของเขาน่าจะ shooting guard 2ตัวนะครับของเรามีเซนเตอร์นะครับมี นะครับ small forward นะครับแล้วก็มี point guard นะครับส่วนเขาเล่นสาย shooting guard 2ตัวแล้วก็ power forward นะครับผมเราอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับในเรื่องของเซนเตอร์นั่นเองครับผมจังหวะนี้เขาได้บอลจำได้บอลมิตสึอิกระโดดชูดโดนบล็อกคู่ไปครับทั้งมิยางิทั้งเซนโดของผมนะครับผมมิยางิแวบๆนะครับเลาะรุดเร็วเหลือเกินส่งบอลให้อาคางิอาคางิชูดลงไปครับผมจังหวะนี้ง่ายได้เลยทีเดียว เขาได้บุกต่อนะครับมิจจี้ส่งให้นะครับ คิโอซากินะครับผมชูดไม่เข้านะครับแต่สกุลงี้เขาก็ rebound ได้สกุลงี้ครับส่งออกวงนอกนะครับจะชูด โดนมิยางิบล็อกอีกแล้วครับ มิยางิเกมนี้เล่นดีจริงๆครับผมบล็อก2รอบแล้ว โอ้โหจังหวะนี้เซนโดผมบล็อกไม่ทันครับ มิจี้เขาชูดเร็วมากนะครับผมทีมเราได้บุกอีกแล้วนะครับผม ส่งให้มิยางิมิยางิส่งให้ผม ผมถอยออกมาก่อนดูจังหวะใช้แหวกมายานะครับแล้วก็เดินมันคัดไปครับเห็นไหมครับใช้ประโยชน์ได้จริงเปิดมาก็ใช้ได้เลยครับเขาหลงทั้ง3ตัวเลยครับจังหวะนี้นะครับผมชิโอซากินะครับส่งให้มิจี้มิจี้ส่งเข้ากลางหลุดบอลไปโอ้โห มิจี้ส่งบอลไม่ดีเลยครับ ของเราตัดบอลได้นะครับมาดูจังหวะนี้เซนโดใช้แหวกมายาแล้วก็ fadeaway shoot ออกด้านนอกครับได้แต้มอีกแล้วนะครับผมนะฮะใช้ประโยชน์ได้จริงๆครับท่านี้นะครับมันทำให้ศัตรูหลงได้ง่ายนะครับผม ของเขาชู3แต้มไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ดีด้วยสกุลอย่างนี้แล้วก็ส่งให้มิจี้มิจี้กระโดดชูดผม ตามไม่ทันนะครับกระโดดบล็อกแล้วแต่ว่า รบกวนแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเขายังแม่นอยู่ครับจังหวะนี้มีอย่างนี้ชูดเข้าไปนะครับ layup โดนสกุลงิตกออกมาได้ โดนเขาชูด3แต้มสกอร์ตอนนี้นำผมแล้วนะครับผมมีอย่างนี้ส่งให้อาคางิอาคางิบังๆนะครับเซนโดผมแหวกแหวกแหวกแล้วก็ถอยหลังชูด fadeaway ลงไปครับเห็นไหมครับ หากินเลยครับท่านี้ นะครับผมส่งให้เขามิจจี้นะครับ ต้องชมครับ นะครับอย่างการ์ดมีอย่างนี้เขาเล่นดีครับตอนนี้ผมหลง ตอนนี้ layup ธรรมดาไปครับกลัวเขาจะจับทางได้นะครับเมื่อกี้แบกมายาไปครับมิจจี้หลงเลยครับเข่าอ่อนเลยครับผม จังหวะนี้ แม่นจริงๆครับตัวเขานี่แม่นทั้งสองตัวเลยครับเพราะว่าเป็น shooting guard ทั้งคู่เลยครับเราได้บุกอีกแล้วนะครับทางเราได้บุก มิจจี้ส่งคืนให้ผม ดำๆมองเห็นอาคางิชูมือผมส่งให้ เขา alley-oop เลยนะครับผม ผมชอบตรงที่ เซนโดมันมี2โหมดงี้แหละครับเล่นการ์ดจ่ายก็ได้นะครับตัวทำแต้มก็ดีนะครับ passive การ์ดจ่ายนี่ยิ่งดีนะครับส่งให้เพื่อนบวกเปอร์เซ็นต์ในการทำแต้มได้ด้วยนะครับครบเครื่องจริงๆสมกับที่รอคอยนะครับผม โอเค โดนบล็อกไปซะได้นะครับผม ฟึบฟึบผมหลอก double cut อีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ มี3ท่าเนี่ยผมว่ามันเล่นได้เลยนะครับกับเซนโดครับใน rank ครับมันดูแบบเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับผมครับ มันบวกในเรื่องของ พรสวรรค์ไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วด้วยครับแล้วก็3ท่าด้วยนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมดุมๆเนี่ยผมรู้สึกว่าต้อง save ตัวเองมากขึ้นน่ะตอนนี้ผมมี3ท่าแล้วผมเล่นได้เต็มที่มากขึ้นครับแล้วก็ดูจะทำแต้มได้โอเคกว่าเมื่อก่อนนะครับผม แต่การันตีแล้วครับพูดได้เต็มปากเลยว่า มี3ท่าเนี่ยมันโอเคนะครับ3ท่าแล้วมันสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ครับตอนนี้ผมใช้ท่าไม่ตายไปแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้16ทีมผมนำ 16-14 แล้วนะครับผมมิจี้ส่งเข้ากลาง มิจี้จะชูดไหมแหวกหมุนไปอีกแล้วส่งให้โยซากิชูด ลงไปแม่นมาก ตามมาแล้ว 16-16 แล้วครับ ทางผมได้บุกแล้วทีนี้ส่งให้เมียงิเร็วมากล็อก แต่ก็โดน ชมฮานามิจิของเขาก็โอเคเลยครับเก่งเลยครับบล็อกได้ตลอดเลย ถึงว่าเอามาเล่นกลางแทนเซนเตอร์นะครับ แล้วก็กล้าเอา shooting guard มา2ตัวนะครับเพราะว่ามีตัว rebound ดีอย่างนี้นี่เองครับ มิจิจะชูดไหมฮานามิจิใช้ทำไม่ตาย เข้าไปจนได้นะครับผม นำผมแล้ว 18-16 ครับเกมนี้จะชนะหรือไม่มิจิส่งให้อาคางิส่งออกนอกส่งให้ผมเกือบหลุดครับผมแหวกอีกแล้วแล้วก็ fade ออกข้างนอกครับนี่ครับผม เนี่ยพอมาถึงครึ่งทางนะครับพอมาอัพศักยภาพได้ครึ่งทางพรสวรรค์ได้ครึ่งทางเนี่ยมันเล่นได้พิ้วเลยครับผม รู้สึกว่าคุ้มกับที่รอคอยนี่ครับอดทนมาเป็นเดือนนะครับผม ดังสุภาษิตที่เขาว่าอดเปรี้ยวไปกินหวานจริงๆครับ ตานี้พูดออกนอกทะเลไปแล้วนะครับทีมเขานำผมแล้วนะครับ 20-18 นะครับชุดโดย ชิโอซากินั่นเองครับ ผมส่งคืนไปทำไม่ตายครั้งนี้ กระเด็นหมดครับเป็น20เท่าแล้ว ทางเขาได้บุกนะครับมิเจจะชูดหรือเปล่าหลุดมือไม่ได้ใครจะได้บอลใครจะได้บอลใครจะได้บอลฝั่งเขาได้บอลอยู่ดี มิจี้หลุดเหมือนกันนะครับกดท่าไม่ตายด้วย เสร็จเลยครับผมรับบอลปุ๊บผมส่งให้อาคิดังเลยนะครับผมนำแล้วนะครับเหลือเวลาอีก13วินาทีนะครับผมเขาจะชูดถ้าไม่ตายเข้าไหม ไม่เข้านะครับแต่ rebound ได้ส่งให้อีกรอบเข้าไหม โอ้ เข้า เหลืออีก5วินะครับโอ้
ให้เซนโดเล่น 眩しい日差しを背に走り出す虫の中、
สวย
叩かれたいつものように肩を君に夢中なことにわけなんてないのにその腕。
สุดยอดนะครับสมกับที่อัพ skill นี้มาเลยครับผมโอ้โห ชนะไปด้วย skill ที่เพิ่งอัพมานะครับ วินาทีสุดท้ายเลยครับผมโอ้โหผมไม่อยากจะอวยตัวเองครับที่เลือก skill มาถูกต้องทำให้ทีมชนะได้เนี่ยแหม พูดซะเท่เลยเรา <laughs> โอเคครับมาดูเกมใน rank ครับสรุปเลยนะครับว่าท่านี้ใช้ได้จริงครับผมดาวได้ MVP ด้วยครับกับเซนโดนะครับใช้ได้จริงและเกิดประโยชน์มากเลยครับหลังจากที่ดูใน rank นะครับเพราะว่ายิ่งสูงก็ยิ่งตึงนะครับถ้าหลอกก็ยิ่งมีประสิทธิภาพเพราะว่ายิ่ง rank สูงๆเนี่ยมันเข้าวงในยากมากนะครับส่วนมากเขาจะเล่นวงนอกกันนะครับโอเคครับจบแล้วนะครับการรีวิวเซนโดนะครับตามติดชีวิตเซนโดสายฟรี EP 3นะครับได้ท่าที่3แล้วนะครับ สรุปตอนนี้ใครที่ เล่นสายฟรีอย่าท้อนะครับค่อยๆอดทนเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆอยู่อย่างผมครับใช้ตัวหลักตัวอื่นเล่นไปก่อนครับแล้วก็เซนโดเป็นตัวรองค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปครับพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึก คุ้มค่ากับที่รอคอยครับดูจากตัวอย่างที่เล่นเล่นแล้วนะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ